จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจไม่ให้เธอมี
อ้าวคุณนิดในสองเข้ามาทำอะไรที่ห้องคุณจิคะ
คุณลตาเขาใช้ผมกับคุณนิดเนี่ยให้มาหาเอกสารนะครับผม
ใช่ค่ะ เอกสารอะไรคะนี่ช่วยหาให้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการได้ขอบคุณมากครับ
คุณจิ
แกกับคุณนิดเข้าไปหาอะไรในห้องทำงานฉัน
หาอะไรครับ
วันนี้แกก็แอบเข้าไปในห้องทำงานฉันดิ ฉันรู้นะว่าแกกำลังตามหาอะไรอยู่
รู้ก็ดีนะครับคุณจิ ผมว่าคุณจิเอามาให้ผมเลยดีกว่าเพราะยังไงผมก็หาเจออยู่ดี
ตอนแรกฉันแค่สงสัยว่าแกคงจะเป็นแค่คนของปิง แต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยแล้ว ว่าแกเป็นใครกันแน่
คุณคิดไม่ถึงหรอกครับว่าผมเป็นใคร
คุณจิ คุณจิปล่อย
ไอ้ปล่อย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกเนี่ยฮะ
มันแอบเข้าไปในห้องทำงานของผม
ฉันเป็นคนใช้ให้สองไปห้องทำงานของเธอ
โกหก คุณใช้ให้มันเข้าไปหาอะไรกันแน่
ขึ้นเสียงขนาดนี้ เธอลืมตัวหรือเปล่าจิ ว่าที่นี่ที่บริษัทและทุกที่เป็นของสามีฉัน ฉันมีสิทธิ์จะให้ใครไปห้องไหนเอาอะไรก็ได้ นิด พาสองที่อื่นก่อน ไปสิ
ยิ่งคุณอยากได้คลิปนั้นมากเท่าไหร่นะ คุณก็จะยิ่งทำให้สองตายไวมากขึ้นเท่านั้นนะ
นี่ จิ สอง สองระวัง
โอ๊ยโอ๊ย ไฟเตอร์
ไฟเตอร์
ไอ้โอ๊ยโอ๊ย ไอ้ ไฟเตอร์
ไฟเตอร์
ไอ้
ไฟเตอร์
ถ้าไฟเตอร์เป็นอะไรนะกูไม่เอาไว้แน่ เมื่อกี้มึงเรียกกูว่าไงนะไอ้สอง
ไฟเตอร์ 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 จีนี่เธอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย นี่ถ้ายายปิ่นมันเห็นนะ ว่าเธอทำอะไรกับหมาพ่อมัน เป็นเรื่องแน่
เจ้าของน้องไฟเตอร์เชิญด้านในเลยค่ะ
คุณปิ่นโทรมาอะไรเข้าไปก่อนเดี๋ยวฉันตามไป ฮัลโหลค่ะคุณปิ่น
เอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วน้องไม่เป็นอะไรมากนะคะอวัยวะสำคัญไม่เสียหายแล้วก็มีแค่รอยฟกช้ำนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวหมอจะจ่ายยาให้นะคะ น้องอึดมากเลยนะคะท่าทางอาจจะโดนตีมาหนักยังดีที่น้องไม่เป็นอะไรเลย
ตอนเด็กๆมันเคยติดเชื้อครับแล้วมันก็ สู้มาจนได้ มันเลยชื่อไฟเตอร์ครับ
อืมค่ะ
ไม่ต้องร้องไห้สิลูก พ่อเชื่อนะว่าไฟเตอร์ต้องไม่เป็นอะไร ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักสู้เนี่ย เก่งตัวนี้เก่งสู้เก่ง พ่อถึงได้ตั้งชื่อว่าไฟเตอร์ไง
ไฟเตอร์เป็นยังไงบ้างอะ
คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรแล้วแล้วก็ให้ยากลับไปทานแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยมาเช็คอาการอีกทีหนึ่งครับ
อะไรนะคะ นี่ในสองรู้เรื่องที่ไฟเตอร์เคยติดเชื้อตอนเด็กๆด้วยเหรอคะ หรือว่า คุณท่านจะเล่าเรื่องนี้ให้ในสองฟังอีกคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่มันไม่มีทางหรอกค่ะที่การกระทำของนายสองอ่ะจะจำมาจากพ่อ
คุณปิ่นหมายความว่ายังไงนะคะ
ก็ทั้งแววตา ทั้งความเป็นห่วงของนายสองอ่ะ มันเหมือนพ่อมากเลย เหมือนจริงๆนะคะ
คุณปิ่นกำลังจะบอกว่า ในสองคือคุณท่านเหรอคะ
ปิ่นก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ปิ่นก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมสองถึงเหมือนพ่อขนาดนั้น แล้วเรื่องเปียโนอีกนะคะปิ่นมั่นใจว่าคืนนั้นไม่ใช่วายุที่เล่นเปียโน
ใช่ค่ะ ป้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
คุณท่านครับ ผมว่าคุณปิ่นต้องสงสัยแน่เลยอะครับ เพราะว่าตอนที่นั่งรถกลับมาเนี่ยคุณปิ่นถามผมว่าไฟเตอร์เป็นหัดตอนอายุเท่าไหร่
ฉันคงเป็นห่วงไฟเตอร์มากเกินไปอะเลยเผลอพูดอะไรออกไปอะ หน่อยฉันจะระวังคำพูดให้มากกว่านี้